เดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บนึงครับมาแล้วครับตรงนี้ครับโอ้โห เอา พี่ก้อนพี่ก้อนพี่ก้อน วู้ พี่ก้อนห่วย โอ้ย ไปไปไปโอ้ หลังจากที่รอมานานครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยกชั่วก่อนเลย โอ้เอาขัดเบ็ดผมนะครับเอาภาพสวยๆนะครับ เออ หลังจากที่รอมานานครับโอ้ใสสวยๆครับ
สามขีด
อืม ใสสวยๆครับใสสวยๆ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ กับช่องรักพาทัวร์ชัวร์แน่นอนนะครับ พอดีเมื่อกี้โทรหาเพื่อนนะครับ อ่าเขาบอกว่ากำลังไปตกปลากันอยู่ นะตกปลา ได้มาหลายตัวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้จะพา เพื่อนๆไปดูกันนะฮะว่าเขาไปตกปลาอะไรกันแล้วได้ปลาหรือเปล่านะครับ ก็ เดี๋ยวรอติดตามกันดูดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวขอครับ ขอตัวขับรถก่อนนะครับ สวัสดีครับผม นี่ก็มาถึง แล้วนะฮะ ที่ที่ตกปลา อ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า อ่า จะได้ปลาหรือเปล่าโห แดด ส่องมาก แดดส่อง นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า ตรงนี้ โอเค
ลองไหมลองไหม
ฮะ
ลองไหม
เอาก่อนเลย เดี๋ยวผมถ่ายคลิปก่อน เอาสวยๆหน่อยนะ
อ่าสวย
เอาสวยๆนะ นี่เหรอที่บอกวันนี้ได้ไปกี่ตัวนะวันเนี้ย
สามสาม
สามตัวใช่ไหมโอ้โห เย็นนี้ชุดใหญ่แล้วมั้งเนี่ยดู
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
อุ้ยอุ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วตรงนั้น
สวย
เดี๋ยวเอาหน่อยเด้เอาหน่อยเด้ นะฮะ ปั๊บ เอาปลาเอาปลามาโชว์หน่อยดิ ต้องถ่ายหน่อยดิคนดังนี่ได้กี่ตัวแล้วฮะวันเนี้ย
วันนี้ได้สองตัวแล้ว
ได้สองตัวใช่ไหม
มามามาเนี่ย
ไหนโอ้โห โอ้โหนี่กิน กินทั้งคณะก็ไม่หมดนะฮะโอ้โห ดูดิ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้เอาไปป่น
ใส่สวยครับใส่สวย
เอาไปป่นเลย
ตามมาไปเอาเนี่ยตัวที่สองเขา ดึงมันออกมาแล้ว นี่เป็นรุดบวกด้วยนะครับมันยังเลยนี่
ไหนขอดูหน้าคนถูกหวยหน่อยดิ ขอดูหน้าคนถูกหวยหน่อย
เบิ้งห้าห้าห้าหนึ่งซื้อร้อย เบิ้งแต่เก็บใจวะเนี่ย
ไหน
เนี่ย
โอ้
ห้าห้าห้าหนึ่งร้อยแต่ว่าไอ้หนึ่งห้าเนี่ยห้าสิบบาท
เอาละดวงให้สำนัน
เก็บใจเลยวะ โอ้ย แต่สร้างวันก็ตัวนี้ก็ เอาลายอยู่เลยห้าสิบคูณห้าสิบ สามตัว
ว่าจะมาบนนะคิดว่า
นี่ยังเอาล่างไว้อยู่นะ เอาล่างไว้เก็บมาอยู่ ห้าห้าเอาร้อยห้าหนึ่งเอาร้อยโอ้ สามตัวก็บ่ว่าได้ห้าสิบบาทได้บ่
อืม
สามตัวก็ยังพอได้เงินหมื่นเนี่ย ได้แล้ว ตรวจหวย สามตัวยังวะ สามเก้าเก้าห้า
เก้าห้า
เออ เก้าห้า อ๋อเลขห้ามา ทั้งบนทั้งล่างเลยว่ะ เก้าห้า
หกเก้า เก้า จะได้ลด แวะมา มาจากไซนี่
ฮะ
มาจากไซนี่
มาจากบางบ่อ เอาผ้าไปใส่กรอบมา
หมายสวย
สวัสดีครับ
ไม่เลย
เอ่อ ไม่ฟู่ก็พันเต็มลำนะงานนี้ครับผมเดี๋ยวก็รู้นะครับ
งานนี้ได้จ่ายค่า
เดี๋ยวดู
ทีแล้วครับ
งานนี้ต้องมีอีก้าเหมาะขนาดครับงานนี้โอ้โหหมายเหมาะครับ แต่คนตีนี่จะเป็นหรือเปล่าไม่รู้ครับเรื่องนี้
อ๋อ
อาจจะมีได้จ่ายค่าลอกด้วยนะครับ รอบนี้
หนักมาก
อืม
เอา ซอฟๆก่อน ไกลมันมันไม่กินไกลนะมันจะกินไกล
อ่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ว่า ทดลองครับทดลองทดลอง ฝึกฝึกฝึกลอกเบ็ด
ล็อกเบสล็อกเบส ทำไมอันนี้ไม่ค่อยไปเลยอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าลองครับ หมายเหมาะครับ หมายเหมาะที่สวยครับ
ทำเป็นเล่นไปกัดอันนี้นี่ฮาเลยนะเนี่ย
เออ
หมายเหมาะครับ หมายเหมาะ
บุ้ยจักบาทเลยโอ้ยดิ
ต้องหนีบาท
เอาละครับ ไม่พันก็ไม่พันก็ฟู่แล้วกันนี่ครับ
ฝั่งโน้น
เอาละนี้ เดี๋ยวดูครับดูดูแล้วกันครับดูแล้วกันดูแล้วกัน
ไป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 
ปลายปลายพันใช่ไหม
อาจจะได้
เดี๋ยวช่วงนี้ตัดออกไปก่อน
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดลงให้หมดเลย
รู้สึกค่าคิดจะเอามาจ่ายค่าคันเบ็ด
<laughs>
ย้อนลมอยู่แล้วนะ
ไม่ไกล หรือมันไม่หนักปะ
เอาดินพอกใส่อีกไหมดินพอกใส่
อืม <laughs> หรือเอาลูกปูนลูกปูนมัดใส่จากลูกไหมอย่างนั้นนะลูกปูนมัดใส่จากลูกจะได้ไปไกลหน่อย หมายสวยครับหมายสวย หมายสวยแต่ไม่มีตัวกัดเลย เอาใหม่ครับเอาใหม่
เหมือนเหมือนสายมันพันนะเมื่อกี้เนี้ยมันเลยมันเลยไปไม่ไกล เนี่ย ป้าบก็ให้ยา
ดิ กำยานเลย
งั้นเราต่อไปมาดูสมุนไพรกันดีกว่าครับเบ็ดเรายกเลิกนะครับทั้งนั้นครับเอาสมุนไพรดีกว่าครับ เราเอาสมุนไพรดีกว่าครับ
ไปหายาก
เออ
เว้ยเนี่ยมันพันนะเนี่ย
เอาแล้วครับนี่เริ่มนะครับเออ
มาแล้วมาแล้ว
ท่าทางได้ครับแต่ ปลาไม่ได้ครับ ท่าได้ท่าได้
ท่าได้นะ
ท่าได้ท่าได้
เดี๋ยวท่าเอาท่าไว้ก่อนก็พอ
เอาท่าก่อนท่าไปก่อน
ท่าไว้ก่อน
อืม <laughs> คลิปนี้เราเน้นฮาครับไม่เน้นได้ตัวปลาครับเน้นฮาครับเน้นฮา
ไม่รู้อะไรขยับ
ส่วนนี้มืออาชีพครับ
สมัครเล่นใครจะได้ก่อนกัน
มา อืม อันนี้จะพาลงบ่อครับลงบ่อดีกว่าหย่อนปุ๊บกินปั๊บดีกว่าครับจะลงง่ายกว่าครับ อ๋อ แต่งั้นเราพักเรื่องปลาก่อนครับไปดูสมุนไพรดีกว่าครับมันจะฮากว่านี้ครับ
เอ๊ะ สมุนไพรก่อนไป
<laughs> เรามาดูสมุนไพรดีกว่าครับ ท่านหมอยาครับแนะนำสมุนไพรครับคือต้นอะไรครับ
กำยานครับกำยาน
ดูใบครับขอดูใบนะครับดูใบใบใบ
อันนี้มันมันเหมือนมันพันนะมันเลยไม่ไปไม่ไกลอันนี้
ขอดูใบเลยครับ
ใบใบ
ดูใบเลยครับ อ่าโอ้
กำยานครับกำยานสู้เมีย
กำยาน มา
ที่ทำก็
กำยาน
ขุดเอารากมันนะครับแล้วก็ไปตากแดด ให้แห้งนะครับแล้วก็เอาไปดองเหล้า
อ่า
เป็น ยาบำรุงท่านชายอย่างดีนะครับ
อ่า แต่คนกินคนเป็นหมอยาไม่สู้เมียนะครับ
ตอนนี้กำลังหาโคนมันอยู่ กำยานกำยาน
พี่เงาอยู่พี่ พี่พี่พี่เลยพี่ พี่ นี่เลย
เห็น
นี่เด้เครื่องลงมานี่เลย
นี่เป็นต้นในนี้สนู
นี่นี่นี่เครื่องมันนี่ดินี่ดิ นี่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 ดิ
เงิน
นี่ พูดเลยคุณนะ
อยู่ข้างล่าง
พูด เรื่องปลาถอยก่อนครับมาศึกษาเรื่องสมุนไพรกันคราวนี้ครับ
ยังไม่ขึ้น
เสียมงคุดดีกว่า
กลับไปเอาปลาป๋องที่บ้านดีกว่าครับ
<laughs>
นี่เลยหลาย
นี่ครับหน้าตาต้นใบจะออกเป็นอย่างนี้นะครับ พอเด็ดปุ๊บจะเป็นยางครับพี่น้องจะไม่ยางเลยครับ กำยานครับกำยาน เอาพักและสมุนไพรนะครับมาดูตกปลาต่อครับคันนี้ครับท่าน สงสัยต้องไปกินปลากระป๋องอยู่บ้านแล้วกันนี้
พันพันพัน พันวะ
เอาละไม่ไปไกลแล้วครับเริ่มแล้วครับคันนี้ครับ ไม้สวยครับไม้สวย
ไปดูฝั่งนู้นก่อนดีกว่า
โอเคครับ
โอเค
โนนเซียนครับ มืออาชีพ
อันนี้พันไหม
หมายเหมาะๆสวยๆครับ
อย่าโดนอย่าโดน โดนไม่บอกไป
ย้ายที่ลงแล้วครับ
รู้เลยรู้เลย รู้ว่า คลื่นเป็นยังไงนะไป
เดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บนึงครับมาแล้วครับตรงนี้ครับโอ้โห เอา พี่ก้อนพี่ก้อนพี่ก้อน วู้ พี่ก้อนห่วย โอ้ย ไปไปไปโอ้ หลังจากที่รอมานานครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยกโซ่ก่อนด้วย โอ้เอาขับเบ็ดผมนะเอาภาพสวยๆนะครับ เออ หลังจากที่รอมานานครับโอ้ไซส์สวยๆครับ
สามขีด
อืม ไซส์สวยๆครับไซส์สวยๆ
โอ้กัดดีแต่ว่า
แค่เดียว
อืม
บาทเดียวเลยบ่เนี่ย บาทเดียว
โอ้เป็นตาตีอยู่สิ
กำลังพอดีต้มเลย ใส่สวยๆครับ
ดำมือเลยวะ
หมายเหมาะๆ บ่อเดียวกันครับบ่อยาวบ่อยาวครับบ่อเดียวกันเลยครับ
หมายเดียวกันหมายเดียว
เมื่อกี้เราดูขายานี่มันดูตัวจริงครับเมื่อกี้ขายาแล้ว อันนี้มืออาชีพครับเมื่อกี้มือสมัครเล่น
ตัวใหญ่ตื่นตัวเนี่ย พ่อกันนี่หว่า
หมายนี้ได้สองตัวแล้วครับ
สองแต้ม
สองแต้มครับสองแต้ม
โอ้นี่ใหญ่กว่า
เอาสวยๆครับสวยๆนะครับ โชว์ดูสวยๆนะครับ
โอ้โลเลยล่ะ
อืม
นั่นใส่วะ
สองตัวโลครับสองตัวโล มากับทีมงานคุณภาพและมาตรฐานครับ
โอ้ใหญ่อะโอ้
อ๋อลงน้ำเนี่ย
อะไร
เอาตีใส่บังหันกัดบังหัน
นี่แหละ ตกนี่พอดีกัดอยู่นี่ใกล้ๆ มันบ่ได้กัดอยู่ฝั่งนู้นมันกัดอยู่นี่ใกล้ๆ
คุณนึกว่าว่าผมทั้งหมด
มันนึงมันไล่กัดไปแหลกอยู่มันหนีมันบ่กัด เอาแล้ว
อ๋อ เวลาคลิปนี้สิบสิบหาที่พอแล้ว เอาจากตุ่มนะโอ้ย
อยากให้มันตุ่มมันตุ่ม
ไม้สวยๆมามองครับ เอาครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้เอาไว้สักนิดครับคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ มี อี พี สองแน่นอนครับ โอเคครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกด subscribe กดหัวใจไข่กดคาไปกูได้ครับ เอาสวัสดีครับผม คลิปตกปลาเมื่อกี้นี่ได้นะครับ มาช่วงนี้ก็
กินกินตัวนึงอะ
มึงช่วงเป็นไงครับ
ไปใกล้หน่อย
อันนี้ทำอะไรนี่ทำอะไร
ต้มครับต้มต้มครับ
อันนี้ปลาที่ตกได้มาต้มแล้วนะ
ครับครับ
อันนี้ในหม้อโหเต็มหม้อเลยเดี๋ยวดูหน่อย
อ่า
ดูหน่อย
ไปใกล้ครับไปใกล้ครับไปใกล้
โอ้โหนี่ปลาได้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลาคอครับปลาคอ
ปลาคออ่าปลาคอ
อ่าปลาคอปลาคอแก้วครับแก้วแก้วแก้ว
ยกเห็นหน้าเห็นหน้าเออ
อ่า
อ่า
ก็สำหรับวันนี้ฝากไว้ฝากไว้ด้วยนะฮะก็
อ่า
วันนี้ตกมาได้หลายตัว
ครับ
ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ
กด subscribe ครับกดเขาที่ไข่หัวคากันอะไรครับ
เฮ้ยทางขยะดิ
อ่า
อ่า
โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับอ่า